อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่อาจส่งผลต่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ก็คือ administrative barrier หมายความว่าอย่างไร ลองนึกดูนะคะ ถ้าเราเป็นผู้บริหารของโรงพยาบาล การที่เราใช้เวลาในการสื่อสารกับผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ไม่ได้ทำให้เกิดจำนวนเงินงอกขึ้นมา ไม่ได้ทำให้โรงพยาบาลได้มีรายได้มากขึ้น เพราะรายได้ของโรงพยาบาลส่วนใหญ่อยู่ที่กระบวนการการให้การรักษา procedure ต่างๆ ที่เราตรวจ เราวินิจฉัย และรวมถึงค่ายาที่เราจ่ายให้กับผู้ป่วย แต่ไม่ได้มีการเก็บค่าบริการในการให้คำปรึกษา เพราะฉะนั้นทางด้านบริหารอาจจะมอง อาจจะมองการให้คำปรึกษาการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ไม่ได้มีความจำเป็น ไม่ได้มีความสำคัญเทียบเท่ากับการจ่ายยาหรือกระบวนการต่างๆ ที่เราให้กับผู้ป่วย